สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบเจอกับ krukhwan เช่นเคยนะคะอ่าวันนี้เด็กๆคงสงสัยกันแล้วนะคะว่า บนกระดานทำไมถึงมีรูปข้าวโพดนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ยนะคะะจากที่เด็กๆสังเกตเห็น จะพบว่ามีข้าวโพดทั้งหมดกี่จานคะ มีทั้งหมดอยู่สองจาน แล้วในแต่ละจานมีข้าวโพดกี่ฝักคะ มีข้าวโพด สี่ฝักใช่ไหมคะ จะเห็นว่าทั้งสองจานจะมีจำนวนข้าวโพดสี่ฝักเท่าๆกันใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่า krukhwan อยากทราบจำนวนของข้าวโพดทั้งหมด เด็กๆมีวิธีการหาผลลัพธ์ได้อย่างไรคะ นั่นก็คือวิธีการบวกถูกต้องค่ะ ซึ่งถ้าเราบวกกันไปแล้วนะคะจำนวนของข้าวโพดทั้งสองจานของเราได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับแปดฝักถูกต้องนะคะ ทีนี้เราจะมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวก จะได้เท่ากับ สี่บวกสี่เท่ากับแปด อ่าจะเห็นว่าการบวกของเราจะมีจำนวนเท่าเท่ากันใช่ไหมคะ ก็คือสี่บวกสี่ เท่ากันนะคะซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณนั่นเอง เรามารู้จักสัญลักษณ์ของการคูณกันก่อนนะคะ เครื่องหมายของการคูณลักษณะจะคล้ายๆตัว x นะคะ ซึ่งการคูณหมายถึงอะไร หมายถึงการบวกเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนั่นเองนะคะ เหมือนจากจำนวนที่ krukhwan ได้กำหนดเนาะ ข้าวโพดมีอยู่สองจานนะคะ ในแต่ละจานจะมีอยู่สี่ฝักนะคะ ถ้าเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์จะเขียนได้ว่า สี่บวกสี่เท่ากับแปด แล้วถ้าเขียนในรูปของการคูณนะคะ ซึ่งในข้าวโพดของเรานะคะจะมีทั้งหมดอยู่สองจานใช่ไหมคะ ในแต่ละจานจะมีอยู่สี่ฝัก ซึ่งเขียนในรูปของการคูณก็คือสองคูณสี่ ซึ่งสองมาจากอะไร มาจากกลุ่มนะคะ แบ่งข้าวโพดออกเป็นสองกลุ่ม แล้วสี่มาจากอะไร สี่ซึ่งในแต่ละจานของเราจะมีจำนวนของข้าวโพด อย่างละสี่ฝักนะคะ ซึ่งรวมกันไปแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดเท่ากับแปด หรือสองคูณสี่เท่ากับแปด ใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้จักเครื่องหมายการคูณและความหมายของการคูณกันแล้ว เรามาทำตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะลูกอยู่บนกระดาน จะสังเกตเห็นว่ามีจานมะเขือเทศใช่ไหมคะ ทั้งหมดอยู่ สาม จาน ในแต่ละจานจะมีมะเขือเทศอยู่ สอง ผล นะคะ ซึ่งเราจัดกลุ่มได้เป็น สาม กลุ่ม ซึ่งในแต่ละกลุ่มจะ เป็น สอง ใช่ไหมคะ จะเป็น สอง ผลนะคะ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวก เด็กๆสามารถเอาจำนวนของมะเขือเทศในแต่ละจาน มารวมกัน ซึ่งรวมกันแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ หก นะคะ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกเราก็จะเขียนมาในรูปแบบ ดังนี้นะคะ ก็คือ สอง บวก สอง บวก สอง เท่ากับ หก นะคะ ถ้าเขียนในรูปของการคูณ มะเขือเทศของเราจัดกลุ่มได้กี่กลุ่มคะ สาม กลุ่ม แต่ละกลุ่มมีกี่ผลคะ สอง ผล อ่า ถูกต้องนะคะ ถ้าเขียนในรูปของการคูณก็คือ สาม คูณ สอง เท่ากับ หก ถูกต้องนะคะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่สามของเรา คือรูปมะระ จะมีทั้งหมดจำนวนกี่จานคะ ในแต่ละจานมีกี่ผลคะ ถ้าเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการบวก เด็กๆสามารถเขียนได้อย่างไรเอ่ย อ่า นั่นก็คือ สอง บวก สอง บวก สอง บวก สอง เท่ากับ แปด ถ้าเขียนในรูปของการคูณล่ะคะ ก็คือ สี่ คูณ สอง เท่ากับ แปด อ่า ถูกต้องนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมา แล้ววาดภาพตามที่ krukhwan กำหนดลงไปในสมุดนะคะ สำหรับคาบนี้ krukhwan ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ